สวัสดีครับ ยักษ์จาก Channel ยักษา Library นะครับพบกับ The Hobbit ฉบับเล่าตามนิยายตอนที่ 18 กันนะครับ ตอนนี้ชื่อว่าเดินทางกลับนะครับ หลังจากที่เกิดศึกครั้งใหญ่นะครับ สงคราม 5 ทัพขึ้น แล้วก็ในช่วงนะครับที่การศึกเนี่ยกำลังดำเนินไปทำให้พวกเอลฟ์นะครับมนุษย์แล้วก็คนแคระตกอยู่ในฝ่ายเสียเปรียบเพราะว่าออคมีจำนวนมากนะครับ ตอนนั้นอินทรีปรากฏตัวขึ้น แต่ว่าพ่อยอดชายนายบิลโบของเราครับก็เจอก้อนหินที่กระเด็นมาจากไหนไม่รู้นะครับหล่นใส่หัวกระบาลครับปุ๊แล้วก็สลบไปเลย หลังจากนี้ครับจะเป็นเรื่องราวต่อจากนั้น แล้วก็เรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับระหว่างที่บิลโบสลบไปโอเคครับท่านทั้งหลายพร้อมจะไปฟังเรื่องราวเหล่านี้กันหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็ล้อมวงเข้ามายักษาจะเล่าให้ฟัง หลังจากที่บิลโบนะครับได้สติขึ้นมาเขาก็พบว่าตอนนี้เขาอยู่ลำพังแค่คนเดียวครับนอนอยู่บนก้อนหินแบนๆก้อนหนึ่งนะครับที่เรเวนฮิลที่เดิมกับที่เขาสลบไปนั่นแหละครับมองไปรอบๆนะครับไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลยอากาศก็ดูแจ่มใสนะครับไม่มีเมฆหมอกค่อนข้างหนาวเย็นนะครับท้องฟ้าเนี่ยก็แผ่กว้างอยู่เหนือหัวเขาเลยตัวเขาเนี่ยหนาวสั่นนะครับเนื้อตัวนี่เย็นเฉียบเลยแต่บนหัวเนี่ยร้อนราวกับเป็นกองไฟเลยนะครับเขาก็พูดกับตัวเองว่าสงสัยจังนะมันเกิดอะไรขึ้นน่ะแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยฉันก็คงไม่ใช่ขุนพลที่พ่ายศึกซะทีเดียวละมั้งคิดว่า พอมีเวลาได้กะมั้งยังพอมีเวลาแหละเขาก็ลุกขึ้นนั่งนะครับแล้วก็รู้สึกว่าปวดเนื้อเจ็บตัวไปหมดนะครับมองออกไปรอบๆนะครับในหุบเขาเนี่ยก็ไม่เห็นพวกออคที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วแม้แต่ตัวเดียวนะครับไม่นานนะครับหัวสมองเขาก็เริ่มที่จะแจ่มใสขึ้นนะครับก็พอมองเห็นว่ามีพวกเอลฟ์หลายคนนะครับเคลื่อนไปมาอยู่ระหว่างก้อนหินนะครับเขาก็เอามือเนี่ยพยายามขยี้ตานะครับก็ยังพอมองเห็นนะฮะว่ามีค่ายสักแห่งหนึ่งหลงเหลืออยู่ตรงที่ราบผู้คนนะครับก็เดินตรงไปที่ทางประตูใหญ่ของเอเรบอร์นะครับคนแคระก็เหมือนจะสารวนอยู่กับการทลายกำแพงอะไรบางอย่างนะครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดูเงียบสงัดไปหมดเลยไม่มีเสียงร้องนะครับไม่มีเสียงกู่สะท้อนใดๆบรรยากาศนะครับราวกับว่ามันจะเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ตัวของบิลโบก็พูดขึ้นครับว่าในที่สุดก็คงชนะสินะแล้วเขาก็เอามือนะครับคลำๆหัวเขาที่เจ็บๆปวดๆอยู่เนี่ยแล้วเขาก็ถอนหายใจครับว่าเอ้ย มันดูน่าหดหู่เหมือนกันนะเนี่ยในตอนนั้นเองครับเขาก็เห็นชายคนหนึ่งเนี่ยกำลังปีนขึ้นมาทางเขาพอดีเขาก็รีบร้องเรียกเลยครับเฮ้ยหวัดดี นะครับเขาร้องเรียกนะฮะเสียงก็สั่นๆบอกเฮ้ยหวัดดีหวัดดีมีข่าวอะไรบ้าง ผู้ชายคนนั้นนะครับก็รำพึงรำพันขึ้นมาครับว่าเฮ้ยมันเสียงอะไรอ่ะเหมือนพูดอยู่กลางกลุ่มก้อนหินพวกนั้นเนี่ยแล้วก็หยุดมองไปรอบๆนะครับไม่ไกลจากที่บิลโบอยู่บิลโบก็รู้สึกได้ครับว่าอ้าวตายแล้วฉันยังไม่ได้ถอดแหวนนี่หว่าไอการหายตัวไปนี่มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะเนี่ยไม่งั้นป่านนี้ฉันคงนอนอยู่บนเตียงอุ่นๆที่ไหนแล้ว เขาก็รีบนะครับถอดแหวนออกขณะเดียวกันก็พยายามร้องบอกนะครับบอกเอ้ยฉันเองบิลโบแบ็กกินน่ะฉันเป็นเพื่อนของทอริน ชายคนนั้นบอกโอ้ยเคราะห์ดีที่เจอเนี่ยกำลังต้องการตัวท่านเลยเนี่ยเราหาตัวท่านตั้งนานเนี่ยท่านเนี่ยเกือบจะถูกนับแล้วนะว่าเสียชีวิตนะในการรบครั้งนี้ถ้าแกนดัฟไม่บอกว่าได้ยินเสียงท่านเป็นครั้งสุดท้ายแถวนี้เนี่ยข้าก็เลยถูกส่งนะมาตามหาท่านเนี่ยท่านเจ็บอะไรมากไหมเนี่ย บิลโบก็บอกนะครับว่าหัวฉันคงโดนอะไรเข้าไปเต็มที่เลยอะแต่ว่าก็โชคดีนะฉันมีหมวกอยู่เนี่ยแล้วหัวฉันก็แข็งด้วยแต่ยังไงก็เหอะฉันรู้สึกไม่สบายแข้งขาฉันก็อ่อนปวกเปียกมากเลย ชายคนนั้นนะครับก็บอกว่างั้นเดี๋ยวข้าแบกท่านไปที่หุบเขาที่ค่ายนะข้างล่างเองแล้วก็อุ้มตัวบิลโบขึ้นครับชายคนนั้นเนี่ยก้าวไปอย่างรวดเร็วนะครับแม่นยำมากๆไม่นานฮะบิลโบก็ถูกนำมาไว้นะครับที่กระโจมหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ในซากของนครเดลนะครับที่นั่นก็มีแกนดัฟอยู่นะครับแขนข้างหนึ่งของแกนดัฟตอนนี้นะครับเข้าเฝือกอยู่ก็จะเห็นนะครับว่าแม้ว่าจะเป็นพ่อมดนะครับแต่ก็ใช่ว่าจะหนีรอดนะครับปลอดภัยโดยไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับทหารทั้งหลายที่อยู่ที่นั่นเนี่ยมีคนที่ไม่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะครับแกนดัฟเห็นบิลโบนะครับดีใจมากเลยก็ร้องว่าเฮ้ยนายแบ็กกิน ไม่คิดเลยยังมีชีวิตอยู่จนได้โอ้โคตรดีใจเลยเนี่ยชักจะนึกสงสัยแล้วเนี่ยว่าโชคของเจ้าเนี่ยมันจะช่วยเจ้าตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า แม่มันเป็นเรื่องแย่มากเลยนะเกือบพังกันหมดแล้วสิแต่ว่านะ ไอ้เรื่องอื่นๆเนี่ยเอาไว้ก่อนมานี่แน่ ระหว่างที่เขาพูดนะครับท่าทางเขาก็ดูขรึมๆลงไปนะครับเขาบอกว่ามีคนเรียกหาเจ้านะครับแล้วก็พานายบิลโบเราไปที่กระโจมอีกแห่งหนึ่งนะฮะ เขาพูดขึ้นนะครับก่อนที่ ตอนที่เดินเข้าไปข้างในนะครับว่าขอให้ทอรินจงเจริญข้าพาเขามาแล้ว ที่ด้านในกระโจมนั้นนะครับทอรินโอเคนชิลนอนอยู่นะครับบาดเจ็บได้รับบาดแผลทั่วตัวนะครับเสื้อเกราะก็บูบี้นะครับแม้กระทั่งขวานเองเนี่ยก็หงิกงอนะครับวางอยู่ข้างๆตัวเขาเขาก็เหลือบตามองนะครับตอนที่บิลโบมาใกล้ๆแล้วก็พูดขึ้นครับว่าลาก่อนพ่อยอดหัวขโมย ข้ากำลังจะไปที่ท้องพระโรงแห่งการรอคอยเดี๋ยวนี้แล้วล่ะ ข้าจะไปเพื่อนั่งข้างๆพ่อข้าเนี่ยจนกว่าโลกจะฟื้นขึ้นมาใหม่ แล้วตอนนี้เมื่อต้องจากลากันเนี่ยไอ้เงินและทองคำทั้งหลายในโลกนี้มันไม่มีค่าอะไรเลยข้าเนี่ยอยากจากลาไปอย่างเป็นมิตรนะข้าขอถอนคำพูดแล้วก็การกระทำทั้งหมดที่ข้าทำที่ประตูใหญ่ บิลโบครับก็คุกเข่าลงหนึ่งข้างนะครับในใจเขาก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับแล้วก็บอกว่าลาก่อนกษัตริย์แห่งดินแดนใต้ขุนเขา การผจญภัยครั้งนี้ มันเป็นการผจญภัยที่ขมขื่นมากจริงๆแล้วก็ถ้ามันจะจบแบบนี้ ต่อให้มีทองคำมากองเป็นภูเขาก็คงช่วยอะไรไม่ได้ แต่ถึงอย่างนั้นน่ะฉันก็ดีใจนะที่ได้มีส่วนในการเสี่ยงชีวิตครั้งนี้เนี่ยมากกว่าที่คนตระกูลแบ็กกินน่ะคนใดควรจะได้รับแล้วล่ะ ทอรินก็คัดค้านนะครับเขาบอกว่าไม่นะ ตัวเจ้าเนี่ยมีอะไรเนี่ยดีกว่าที่เจ้ารู้มากเลยเจ้าเนี่ยเป็นทายาทนะของพวกที่อยู่ทิศตะวันตกที่มีทั้งใจกรุณากล้าหาญและฉลาดเนี่ยปนอย่างได้สัดส่วนเลยคือถ้าพวกเราเนี่ยจะเห็นค่าของอาหารนะเห็นค่าของการรื่นเริงและการร้องรำทำเพลงยิ่งกว่าสมบัติทั้งหลายที่สั่งสมมาโลกก็คงจะยากน่าอยู่กว่านี้แต่ไม่ว่ามันจะเศร้าหรือน่าอยู่ไม่ว่ายังไงข้าก็ต้องจากไปแล้วล่ะลาก่อน บิลโบครับตอนนั้นก็หันหลังนะครับแล้วก็เดินออกไปคนเดียวนั่งเอาผ้าห่มคลุมตัวไว้นะครับเขาเนี่ยร้องไห้นะครับจนตาแดงก่ำเสียงแหบเสียงแห้งนะครับบิลโบนะครับเป็นคนที่ใจดีมีเมตตามากๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นอีกนานทีเดียวครับกว่าเขาจะพูดเล่นหรือว่าหัวเราะออกมาได้เขาก็รำพึงรำพันกับตัวเองครับว่ามันก็ เป็นความปราณีไปอีกอย่างหนึ่งนะ ที่ฉันตื่นขึ้นมาแบบนั้นน่ะ ก็อยากให้ทอรินมีชีวิตอยู่อะแต่ก็ดีใจนะที่จากกันด้วยดีเนี่ย แบ็กกินเอ้ยแกมันไอ้โง่การที่แกเอาเพชรไปอย่างนั้นเนี่ยมันทำให้เรื่องยุ่งขึ้นแล้วก็อุตส่าห์มีสงครามจนได้แล้วนะทั้งที่ก็พยายามสุดชีวิตแล้วนะที่จะนำสันติภาพและความสงบมาแต่ก็ฉันก็คิดว่านายคงไม่ถูกตำหนิเพราะเรื่องนี้เท่าไหร่หรอกนะ ก็พูดกับตัวเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้รับฟังนะครับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในตอนที่เขาสลบไปเรื่องที่ได้ยินมานะครับมันทำให้เขาเศร้าใจเนี่ยมากกว่าที่จะดีใจนะครับแล้วก็ตอนนี้ตัวเขาเองก็เหน็ดเหนื่อยนะครับจากการผจญภัยมากๆอยากจะกลับบ้านสักทีแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับกว่าจะได้กลับบ้านส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับตอนที่บิลโบสลบไปก็คือเหล่านกอินทรีเนี่ยมีความสงสัยนะครับในการรวมตัวกันของพวกออร์คต่างๆแล้วก็เฝ้าดูความเคลื่อนไหวต่างๆซึ่งนะครับความเคลื่อนไหวใดๆของพวกออร์คในแดนเหนือไม่สามารถจะเล็ดลอดสายตาของเหล่าพญาอินทรีไปได้ ดังนั้นนะครับในตอนที่มันรวบรวมพรรคพวกขึ้นเนี่ยพวกเหล่าอินทรีครับก็รวบรวมพรรคพวกขึ้นจำนวนมากนะครับแล้วก็พญาอินทรีแห่งเทือกเขามิสตี้นะครับเป็นผู้นำพอรู้ว่ามีสงครามจริงๆเนี่ยก็บินมานะครับถึงที่หน้าประตูทันทีแล้วก็เข้าโจมตีพวกออกนะครับพวกออกถูกเหล่าอินทรีโจมตีนะครับแต่กระสานสั้นเซนไปเนี่ยถูกจับเหวี่ยวลงเหวนะครับโดนไล่ตีจนมันร้องลั่นวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนเลยครับไม่นานนะครับเหล่านกอินทรีเนี่ยก็ทำให้แถบภูเขาโลลี่นะครับปลอดข้าศึกได้ส่งผลนะครับให้พวกเอลฟ์นะครับพวกมนุษย์ทั้งสองด้านนะครับที่กำลังรบอยู่เนี่ยสามารถลงมาต่อสู้นะครับที่หุบเขานะครับที่ราบข้างล่างนะครับ ของหุบเขาได้ แต่ว่านะครับแม้ว่าจะมีนกอินทรีเนี่ยมาช่วยนะครับแต่ว่าจำนวนก็ยังน้อยกว่าข้าศึกอยู่ดีนะครับในชั่วโมงสุดท้ายของการศึกเนี่ยอยู่ดีๆบีออนก็โผล่ออกมานะครับไม่มีใครรู้เลยว่าบีออนเนี่ยมาได้ยังไงมาจากไหนนะครับแต่ตอนนี้เขามาแค่คนเดียวนะครับในร่างหมีมาด้วยความโกรธเกรี้ยวอย่างถึงที่สุดนะครับแล้วก็ตัวของเขาเนี่ยก็ดูเหมือนจะใหญ่ขึ้นนะครับราวกับเป็นยักษ์เลยเขาเนี่ยคำรามลั่นนะครับดังเสียงกรองแล้วก็จับพวกออกและหมาป่าเนี่ยเหวี่ยงกระเด็นไปนะครับคนละทิศคนละทางอย่างกับเป็นเศษขนนกเลย แล้วก็ตีโอบเข้ามาจากด้านหลังนะครับแหวกวงล้อมนะครับของพวกออกเนี่ยที่ล้อมไว้นะครับเข้าไปพวกคนแคระนะครับตอนนั้นเนี่ยยังถูกนะครับ ลุมล้อมอยู่พวกเขาเนี่ยก็พยายามที่จะปกป้องนะครับขุนศึกของเขาก็คือทอรินเอาไว้ในเทือกเขาเตี้ยๆลูกหนึ่งในตอนนั้นนะครับบีออนเนี่ยก็ฝ่าเข้ามานะครับแล้วก็ช้อนอุ้มตัวของทอรินที่ถูกหอกแทงนะครับตอนนี้บาดเจ็บล้มลงพาออกไปครับแต่หลังจากนั้นอีกแค่แป๊บเดียวเท่านั้นครับบีออนก็กลับมาอีกนะครับและคราวนี้ความโกรธของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าไม่มีอะไรขวางกั้นบีออนได้นะครับอาวุธใดๆก็ทำอันตรายเขาไม่ได้เขาเนี่ยครับเหวี่ยงพวกองครักษ์ของเจ้าบอกนะครับกระเด็นไปคนละทิศละทางเลยแล้วในที่สุดนะครับก็กระชากตัวเจ้าบอกที่เป็นแม่ทัพมานะครับแล้วก็บดขยี้มันจนตายเลย พวกออกนะครับเห็นภาพที่น่าสยดสยองนั้นเนี่ยก็หวาดกลัวมากๆนะครับแตกหนีไปคนละทิศคนละทางเลยนะครับซึ่งการที่บอกถูกสังหารแบบนี้ครับทำให้ฝั่งนะครับเหล่าพันธมิตรทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เป็นเอลฟ์เป็นคนแคระนะครับเกิดมีกำลังใจขึ้นมานะครับก็ไล่รุกไล่พวกกองทัพออกไปครับพวกกองทัพออกนะครับหนีการตามล่าไม่พ้นนะครับส่วนใหญ่ก็ถูกขับนะครับจนตกไปในแม่น้ำรันนิ่งพวกที่หนีไปทางใต้หรือทางตะวันตกนะครับก็ถูกนะครับ ไล่จนตกไปบริเวณหนองบึงของแม่น้ำฟอเรสต์นะครับ แล้วก็มีพวกมันมากมายที่ต้องเสียชีวิตนะครับพวกไหนก็ตามที่หนีเข้าไปนะครับในป่าเนี่ยก็ถูกนะครับพวกเอลฟ์จัดการหรือว่าไม่ก็ถูกล่อนะครับเข้าไปสู่ความมืดมิดของป่าเมิร์กวูดนะครับ บทเพลงของการศึกครั้งนี้พูดถึงขนาดว่านะครับขุนศึกของพวกออกเนี่ย3ส่วนเนี่ยต้องสิ้นชื่อในวันนั้นและละแวกนั้นเนี่ยก็สงบสุขนะครับมีแต่สันติสุขปลอดจากพวกออกมาอีกหลายปี ก่อนจะถึงเวลากลางคืนนะครับพวกเขาก็รู้ได้เลยว่าได้รับชัยชนะมาอย่างแน่นอนแล้วแต่ว่าก็ยังมีการตามล่าข้าศึกกันต่อไปนะครับเดินเท้าตามล่าข้าศึกกันไปเรื่อยเลยก็เป็นตอนที่บิลโบกลับมาที่ค่ายพอดีนะครับในตอนนั้นเนี่ยคนที่อยู่ที่หุบเขาเนี่ยก็เหลือไม่มากนักนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนที่บาดเจ็บสาหัส ในตอนนั้นนะครับเป็นเวลาเย็นแล้วบิลโบก็ถามนะครับแกนดัฟว่าแล้วพวกนกอินทรีไปไหนล่ะ แกนดัฟก็บอกครับบอกว่าบางตัวก็ล่าศัตรูอยู่แต่ส่วนมากก็กลับรังไปแล้วพวกเขาไม่ยอมพักที่นี่หรอก ก็ออกเดินทางไปตั้งแต่เวลาเช้าตรู่แหละ ดาอินเนี่ยมอบมงกุฎนะให้กับหัวหน้าของเหล่าอินทรีแล้วก็สาบานด้วยว่าจะเป็นมิตรกันตลอดไปนะครับบิลโบก็บ่นๆครับบอกแย่จังเลยอ่ะฉันอยากเห็นพวกเขาอีกจังเลยอ่ะ บางทีอาจจะได้เห็นตอนขากลับก็ได้นะก็คงจะได้กลับในไม่ช้าเนี่ยมั้ง แกนดัฟก็บอกว่าเดี๋ยวจะได้ไปเร็วที่สุดเท่าที่อยากจะไปเลยแหละ แต่ว่าเอาจริงๆนะครับบิลโบเนี่ยก็ต้องรออีกหลายวันเลยนะครับกว่าที่จะได้ออกเดินทางในตอนนั้นก็มีการจัดพิธีฝังศพนะครับทอรินเนี่ยก็เอาร่างเขาเนี่ยไปฝังนะครับไว้ใจกลางของขุนเขาเลย บาสมือธนูนะครับก็เอาเพชร Arkenstone เนี่ยมาวางไว้แนบบนอกของทอรินแล้วเขาก็บอกครับว่าขอให้ท่านอยู่อย่างนี้จนกว่าขุนเขาจะทลายขอให้มันนำโชคให้ผู้คนของท่านที่มาอาศัยอยู่ที่นี่นับแต่นี้ไป ส่วนกษัตริย์ทรันดูอิลนะครับก็นำดาบออคริสนะครับที่ยึดไปจากทอรินตอนที่จับตัวได้ที่ป่าเมิร์กวูดนะครับมามอบไว้นะครับที่บนร่างของทอรินเหมือนกันมีบทเพลงครับกล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ว่าดาบเล่มนี้จะส่องแสงแวววับแม้ในยามมืดถ้าศัตรูผ่านเข้ามาใกล้ฉะนั้นแล้วจึงจะไม่มีใครโจมตีที่มั่นของคนแคระได้โดยที่คนแคระไม่รู้ตัวมาก่อน หลังจากนั้นนะครับดาอินไอรอนฟุตที่ถือว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับกับทอรินโอเคนชิลเนี่ยเขาก็ได้ขึ้นนะครับเป็นกษัตริย์แห่งดินแดนใต้ขุนเขา หลังจากนั้นนะครับคนแคระจำนวนมากนะครับก็กลับมาอาศัยบารมีของท้องพระโรงเก่าแก่แห่งนี้ นะครับในบรรดาผู้ร่วมทางกับทอรินนะครับ คณะเดินทางของทอรินที่มีผู้ร่วมทางเขา12คนเนี่ยตอนนี้เหลือแค่10คนเท่านั้นนะครับเพราะว่าฟิลีกับคีลีเองเนี่ยก็เสียชีวิตในตอนที่ช่วยปกป้องทอรินนะครับเนื่องจากว่าทอรินเนี่ยเป็นพี่ชายของแม่นะครับหรืออาจจะบอกว่าเป็นลุงของเขาก็ได้นะครับก็ทำให้นะครับคณะเดินทางคนแคระทั้งหมดนะครับที่มี13คนเนี่ยก็เสียชีวิตไป3คนนะครับก็คือทอรินฟิลีแล้วก็คีลีนะครับ เหตุตรงนี้ครับมันก็ทำให้ไม่มีทายาทที่เป็นผู้ชายนะครับในฝั่งของทอรินหลงเหลืออยู่เลยก็เลยทำให้นะครับดาอินไอรอนฟุตที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับทอรินเนี่ยก็เลยขึ้นเป็นกษัตริย์นะครับ10คนที่ยังเหลือรอดชีวิตนะครับก็อาศัยอยู่กับดาอินต่อไปแล้วก็ดาอินก็จัดการนะครับทรัพย์สมบัติต่างๆให้เป็นอย่างดีเลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับในการแบ่งทรัพย์สมบัติไม่ว่าจะแบ่งให้บาลินดาวลินโดรีโนรีโอรีโออินโกอินไบเฟอร์โบเฟอร์บอมเบอร์แม้กระทั่งของบิลโบเองนะครับ ทรัพย์สมบัตินะครับมีแบ่งทั้งหมดเป็น14ส่วนนะครับก็มีทั้งทองคำและเงินนะครับ1ใน14ส่วนเนี่ยก็ถูกมอบให้กับบาสนะครับเพราะว่าดาอินบอกว่าเขาเนี่ยจะทำตามคำพูดของผู้ตายแล้วตอนนี้ผู้ตายก็ได้เพชร Arkenstone เนี่ยเก็บไว้แล้วนะครับก็คือเหมือนเป็นการแลกเพชร Arkenstone กับสมบัติ1ใน14ส่วนนะครับซึ่งแม้ว่าจะเป็น1ใน14ส่วนของขุมสมบัติแห่งเอเรบอร์เนี่ยครับมันก็มีมากมายกว่ากษัตริย์องค์ใดเนี่ยที่ยังมีชีวิตอยู่ที่จะมีทรัพย์สมบัติขนาดนี้นะครับหลังจากได้รับมอบทรัพย์สมบัติพวกนี้แล้วเนี่ยบาสนะครับก็ส่งทองคำจำนวนมากเนี่ยไปให้เจ้าเมืองที่นครเจ้าเมืองนะครับที่นครริมทะเลสาบนะครับก็เป็นรางวัลให้กับพรรคพวกนะครับแล้วตัวบาสเองเนี่ยก็ได้รับมอบนะครับมรกตแห่งคิริออนนะครับก็เป็น มรกตที่ ตกทอดกันมานะครับในตระกูลของ เจ้าผู้ครองนะครับแห่งเดลนะฮะเพราะว่าเขาเป็นทายาทของคิริออนนะอันนี้เป็นสิ่งที่ไดอินออนฟุตมอบให้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอัญมณีที่เขารักที่สุดเลยก็เป็นสมบัติเก่าแก่ในตระกูลแต่บาร์นะครับก็เพื่อมิตรภาพนะครับเขามอบสิ่งนี้ให้กับกษัตริย์ทรันดูอิลนะครับขณะที่ตัวของบิลโบเองเนี่ยบาร์ก็บอกครับบอกว่าสมบัติทั้งหมดเนี่ยมันควรจะเป็นของเจ้ามากกว่าของข้าอีกถึงแม้ว่าตามข้อตกลงมันไม่เป็นตามนั้นแล้วก็อันนี้ก็หมายถึงนะครับที่บิลโบบอกว่าเขาจะเอาเพชรอาร์เคนสโตน นะเป็นส่วนของเขาเขาไม่เอาอะไรเลยก็ได้แล้วก็เพชรอาร์เคนสโตนไปให้บาร์นะครับ ตรงนี้ครับบาร์บอกว่าในเมื่อตอนนี้มันมีคนมากมายเหลือเกินที่อ้างว่ามีส่วนนะในชัยชนะครั้งนี้ แล้วก็เจ้าเองก็ตามเนี่ยแม้ว่าจะ บอกว่า ไม่อยากที่จะรับส่วนแบ่งที่ควรได้อะแต่ว่าข้าก็อยากจะให้คำพูดทอรินเนี่ยไม่เป็นความจริงนะที่บอกว่าเจ้าจะได้ของไปแค่นิดเดียวเพราะว่าอันที่จริงตอนหลังเขาก็คิดได้ว่าไม่ควรพูดแบบนั้นน่ะฉะนั้นข้าก็จะให้เจ้าเนี่ยได้สมบัติไปมากที่สุดนะครับก็จริงๆก็ตัดสินใจว่าพอได้เงินนะครับที่มอบให้นครทะเลสาบแล้วนะครับมรกตแห่งกิริออนก็มอบให้กษัตริย์ทรันดูอิลแล้วเนี่ยก็อยากจะให้บิลโบครับได้ส่วนแบ่งไปมากที่สุดเพราะว่าส่วนแบ่ง1 ใน 14 ส่วนนี่มันมากมายเหลือเกินนะแต่ว่าบิลโบก็บอกนะครับบอกว่าขอบคุณมากแต่ว่าที่จริงเนี่ยฉันเนี่ยจะโล่งใจมากกว่าเพราะว่าฉันไม่รู้จะเอาสมบัติมากมายขนาดนี้กลับบ้านยังไงโดยที่มันไม่เกิดสงครามแย่งชิงหรือฆ่ากันตาย แต่ไม่พอนะตอนไปถึงบ้านแล้วฉันก็ไม่รู้จะเอามันไปทำอะไรด้วย ฉันแน่ใจว่าปล่อยให้ทรัพย์สมบัตินี้อยู่กับท่านต่อไปเนี่ยท่าทางจะดีกว่า นะครับซึ่งแม้ว่าเขาจะบอกว่าเขาไม่ยอมเอาอะไรไปเลยแต่ในที่สุดเนี่ยบิลโบนะครับก็ได้รับนะครับหีบเล็กๆ2ใบ ใบหนึ่งก็เต็มไปด้วยเงินครับอีกใบหนึ่งก็เต็มไปด้วยทองนะครับมัน สามารถที่จะให้ม้าที่แข็งแรงเนี่ยสักตัวหนึ่งบรรทุกได้นะครับบิลโบก็บอกว่าแค่นี้แหละเพียงพอแล้วและในที่สุดครับก็ถึงเวลาที่ต้องอำลาจากกันนะครับเขาก็บอกว่าลาก่อนบาลินนะลาก่อนดาวลินลาก่อนโดรีโนรีโอรีโออินไบเฟอร์โบเฟอร์และบอมเบอร์ ขอให้หนวดเคราพวกท่านเนี่ยอย่าได้มีอันบางเบาไป แล้วก็ตอนที่เขาหันหลังให้กับภูเขาเนี่ยเขาก็พูดอีกครับบอกว่าลาก่อนทอรินโอเคนชิลฟิลีและคิลี ขอให้ความทรงจำเกี่ยวกับท่านทั้ง3เนี่ยอย่าได้ลบเลือนไปจากใจผู้คนนะครับ เหล่าคนแคระที่มาส่งนะครับก็คำนับต่ำนะครับหัวแทบจะรดพื้นเลยอยู่ที่หน้าประตูใหญ่นะครับต่างคนต่างก็พูดอะไรไม่ออก จนในที่สุดนะครับบาลินก็พูดออกมาว่าลาก่อนขอให้โชคดีนะไม่ว่าท่านจะไปที่ไหนแล้วก็ถ้ากลับมาเยี่ยมเมื่อไหร่เนี่ยหลังจากเราบูรณะห้องหับต่างๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะจัดงานเลี้ยงให้ใหญ่โตเลย บิลโบก็ตอบครับบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่มาที่บ้านฉันนะก็ไม่ต้องเคาะประตูนะเข้ามาได้เลยน้ำชาเนี่ยเวลา4 โมงตรงนะแต่พวกท่านเนี่ยจะมาเวลาไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละ แล้วเขาเนี่ยก็หันหลังเดินจากไปนะครับในการเดินทางกลับของเขานะครับพวกทหารเอลฟ์เนี่ยก็เดินกลับไปด้วยกันนะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเศร้านะครับเพราะว่าจำนวนเขาเนี่ยลดน้อยลงไปอย่างมากนะครับแต่ว่า ทุกคนก็ ต่างอยู่ในความยินดีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแดนเหนือจะได้สนุกสนานรื่นเริงอีกมังกรสเมาส์ก็ตายแล้วนะครับพวกออกก็ถูกโค่นนะครับ จิตใจของพวกเขาเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากให้หน้าหนาวนะผ่านไปให้เร็วที่สุดจะได้ถึงฤดูใบไม้ผลินะครับที่มีแต่ความสดใสงดงาม แกนดัฟกับบิลโบนะครับขี่ม้าไปข้างๆกับกษัตริย์ทันดูอิลนะครับโดยที่มีบิยอนนะครับก็ขี่ม้าอยู่ข้างๆเหมือนกันซึ่งตอนนี้กลับไปร่างมนุษย์แล้วนะครับไม่ได้อยู่ในร่างหมีแล้วขี่ม้านะก็ร้องรำทำเพลงนะครับหัวเราะเอิ๊กอาร์กไปตลอดทางจนในที่สุดเนี่ยก็ไปถึงนะครับใกล้ๆกับชายป่าเมิร์กวูดนะครับในตอนนั้นเนี่ยตัวของแกนดัฟกับบิลโบนะครับก็ไม่ยอมที่จะเข้าไปในป่านะครับแม้ว่ากษัตริย์ทรันดูอิลเนี่ยจะเชื้อเชิญนะครับให้ไปพักที่ท้องพระโรงพระองค์สักพักเพราะว่าพวกเขาตั้งใจนะครับว่าจะเลาะชายป่านะครับอ้อมไปทางเหนือที่เป็นดินแดนรกร้างว่างเปล่านะครับซึ่งในแถบนั้นเนี่ยอาจจะเป็นทางเดินที่มันไม่น่าดูเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้พวกออร์คเนี่ยถูกทำลายทั้งหมดแล้วนะครับทางตรงนี้มันก็ดูจะปลอดภัยกว่านะครับการที่จะต้องผ่านเข้าไประหว่างต้นไม้ในป่าเมิร์กวูดนะครับซึ่งตัวของบิยอนเองเนี่ยก็จะไปร่วมทางกับพวกเขาด้วยนะครับแกนดัฟก็เลยบอกว่าโอ้ลาก่อนนะทรันดูอิลขอให้ป่าเนี่ยเขียวขจีจงเต็มไปด้วยความรื่นรมในตอนที่โลกยังเยาว์แล้วก็ขอให้ไพร่พลของท่านมีแต่ความสุข กษัตริย์ทรันดูอิลนะครับก็บอกว่าโอ้ลาก่อนนะแกนดัฟขอให้ท่านเนี่ยได้ไปปรากฏตัวในที่ที่ต้องการท่านที่สุดนะและไปในที่ที่ไม่มีใครนึกว่าจะได้ไปมากที่สุดแล้วยิ่งท่านมาที่วังข้าบ่อยเท่าไหร่เนี่ยข้าก็ยิ่งยินดีเท่านั้น ส่วนบิลโบครับตอนนี้ก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนะครับจะพูดอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็ยกเท้ามาข้างหนึ่งยืนอยู่ขาข้างเดียวนะครับมันจะเป็นคล้ายๆกับท่าสำนึกผิดบางอย่างนะครับเขาก็ ข้าแต่พระองค์ โปรดรับของขวัญชิ้นนี้ไว้ด้วยเถิดแล้วเขาก็ล้วงนะครับเอาสร้อยที่ทำด้วยเงินกับไข่มุกที่ไดอินมอบให้นะครับมาให้กษัตริย์ทรันดูอิลครับก็เลยถามว่าเอ๊ะข้าไปทำอะไรงั้นเหรอถึงสมควรจะได้ของขวัญชิ้นนี้ฮะท่านฮอบบิท บิลโบก็คือผมคิดว่าท่านไม่ทราบเหรอก็กุกกุกกะกะนะครับว่า มันก็ควรจะมีการตอบแทนความมีน้ำใจคือหมายถึงแม้แต่ขโมยก็ควรจะสำนึกบุญคุณบ้างนะคือผมเคยดื่มเหล้ากับกินอาหารของท่านไปมากทีเดียวอันนี้เขาก็หมายถึงตอนที่เขาสวมแหวนนะครับแล้วก็หายตัวไปขโมยอาหารต่างๆกินตอนที่หลบอยู่ที่ราชวังของทรันดูอิลนะครับซึ่งพอได้ยินอย่างนั้นทรันดูอิลก็ตอบครับบอกว่างั้นข้าก็จะรับของขวัญไว้นะท่านฮอบบิทผู้แสนดี นะครับก็ข้านั้นขอแต่งตั้งให้ท่านเป็นสหายแห่งเอลฟ์ขอให้รุ่งเรืองนะขอให้เงาของท่านเนี่ยจงได้จางลงไปลาก่อนนะครับหลังจากนั้นนะพวกเขาก็แยกจากกันออกไปนะครับการเดินทางของบิลโบเนี่ยก็ยังจะต้องพบกับความยากลำบากนะครับแล้วก็การผจญภัยอีกหลายต่อหลายครั้งนะครับเพราะว่าป่าก็ยังเป็นป่านะครับดินแดนเปี่ยวร้างก็ยังเป็นดินแดนเปี่ยวร้าง แม้ว่านะครับพวกออกจะไม่อยู่แล้วก็ตามนะครับแต่ว่าหนนี้ครับบิลโบเนี่ยมีทั้งผู้นำทางและผู้คุ้มครองฮะเพราะว่าพ่อมดแกนดัฟก็อยู่กับเขานะครับและบีออนก็ร่วมทางไปด้วยนะครับตลอดส่วนใหญ่ของการเดินทางเลยฉะนั้นบิลโบไม่ได้รับอันตรายใดๆนะครับในตอนที่ถึงหน้าหนาวเนี่ยพวกเขาก็มาถึงที่บ้านของบีออนนะครับแล้วก็พักอยู่ที่นั่นน่ะระยะหนึ่งนะครับช่วงคริสต์มาสอากาศก็เย็นสบายครับมีแต่ความสนุกสนานรื่นเริงการต้อนรับก็อบอุ่นนะครับมีผู้คนนะครับหลายคนที่มาจากที่ไกลๆเนี่ยก็มากินเลี้ยงนะครับที่บ้านของบีออนนะครับพวกออกที่เทือกเขามิสตี้เนี่ยตอนนี้ก็เหลือน้อยมากนะครับเขาเอาแต่หลบซ่อนตัวในโพรงลึกๆนะครับพวกวอล์กที่เป็นเหมือนหมาป่าปีศาจเนี่ยก็หายไปจากป่านั้นแล้วผู้คนนะครับก็สัญจรไปไหนมาไหนได้นะครับไม่ต้องกลัวอันตรายบีออนเองนะครับต่อมาภายหลังเนี่ยก็เป็นหัวหน้าใหญ่ของแดนแถบนั้นนะครับปกครองดินแดนแล้วก็กล่าวกันว่านะครับลูกหลานที่สืบสกุลของเขาอีกหลายชั่วคนเลยก็ยังสามารถแปลงร่างเป็นหมีได้อาจจะมีบางคนที่ดุนะครับแล้วก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับก็น้ำใจงามเหมือนกับบีออนนะครับถึงว่าจะตัวเล็กกว่าบีออนนะครับแล้วก็พลังน้อยกว่าก็ตาม ระหว่างนี้ครับพวกเขาที่มีพลังอำนาจนะครับมีความสามารถสูงๆเนี่ยก็ยังจะตามล่านะครับพวกออกไปจนหมดสิ้นสันติสุขนะครับก็กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งพอมาถึงฤดูใบไม้ผลิเนี่ยครับอากาศดีนะครับดวงอาทิตย์ส่องสว่างต่างๆแล้วเนี่ยบิลโบกับแกนดัฟเนี่ยก็เลยลาบิออนนะครับเพื่อเดินทางต่อในตอนนั้นเนี่ยบิลโบนะครับคิดถึงบ้านเหลือเกินครับแต่อีกใจนึงก็ยังรู้สึกเสียดายครับเพราะว่าดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลิที่บ้านบิออนเนี่ยสวยงามเหลือเกินนะครับงามไม่แพ้ดอกไม้ตอนฤดูร้อนเลยแต่ว่าในที่สุดนะครับพวกเขาก็ออกเดินทางต่อไปนะครับในตอนที่เดินทางมาถึงตรงทางแยกนะครับที่ถูกพวกออกจับไปตอนขามานะครับคราวนี้เขามาถึงในตอนเช้าแล้วไม่ใช่ตอนกลางคืนพอมองไปข้างหลังครับก็เห็นดวงอาทิตย์ส่องสว่างนะครับดินแดนไกลสุดลูกหูลูกตาถัดออกไปก็เป็นป่าเมิร์กวูดนะครับที่ห่างลิบๆก็มองเห็นนะครับป่าเมิร์กวูดเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับแต่ส่วนของป่าที่ใกล้เข้ามาเนี่ยก็เห็นนะครับสัญลักษณ์ของฤดูใบไม้ผลินะครับป่าเป็นสีเขียวเข้มนะครับมองไปไกลๆออกไปเนี่ยก็เห็นภูเขาโลลี่นะครับเกือบสุดสายตาเลยบนยอดเขาเนี่ยก็ยังมีหิมะนะครับที่ยังไม่ละลายเนี่ยจับอยู่นะครับบิลโบก็บอกว่าเอ้ยหมดไฟก็หิมะและแม้แต่มังกรก็พบจุดจบนะครับเขาพูดอย่างนั้นแล้วก็หันหลังนะครับให้อาการผจญภัยทั้งหมดตอนนี้ครับสายเลือดตุ๊กในตัวของเขาเนี่ยมันชักจะอ่อนแรงลงทุกทีและสายเลือดแบ็กกินนะครับก็เริ่มเข้มข้นขึ้นมาเขาก็เลยบอกครับว่า ตอนนี้อยากจะนั่งอยู่ในเก้าอี้ที่มันมีที่เท้าแขนสบายๆอย่างเดียวแล้วเนี่ย ก็เป็นอันจบนะครับตอนที่ 18 ที่ชื่อว่าเดินทางกลับนะครับในตอนหน้าจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับเราจะไปรู้กันว่าหลังจากบิลโบกลับไปถึงแคว้นชายแล้วเนี่ยเขายังพบเจอเรื่องราวอะไรอีกนะครับรวมถึงบทสรุปของคนอื่นๆเท่าที่มีเขียนเอาไว้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ยักษาต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยักษาผู้เล่าเรื่องด้วยใครยังไม่เคยกด Subscribe ก็กดให้กันสักครั้งหนึ่งจะเป็นพระคุณอย่างสูงขออำลาไปก่อนขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ